Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากันจนเจอ
อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาวันนี้มาโชว์หวานเลยงานรณวี
โอเค
ครับผม
สว่าง
ก็วันนี้ก็สนุกดีครับ วันนี้ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมก็ขอบคุณแบบรวมรวินด้วยเพราะว่าวันนี้เขาก็จัดแบบว่าเป็น grand opening พรีเซนเตอร์คนใหม่เออแล้วก็แบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ก็ ก็เลยจัดเพลงหวานๆมาเลยนี่เหรอ
ก็จัดเพลงหวานๆเลย
ใช่เขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความรักด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเทศกาลอ่าเทศกาลปีนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรักอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อ
อืม
ถึงแม้แต่กระทั่งคนที่โสดเองอะไรเงี้ยครับไม่เป็นไรเขาบอกว่า ไม่มีแฟนไม่เป็นไรหันมาข้างๆก็ยังไม่เจอใครอยู่ดี
เอาแรงมาก
แต่
โอ้ยอย่าไปช็อตเขา
หันแต่หันไปในหน้าจอจะเจอพวกเราสองคนไง
เออจริง
เออแบบคอยรักแฟนคลับอยู่แบบนี้
นี่เขาก็มาดูต้าห์อู๋ออฟโรดหวานกันบนเวที
เต็มไปเลยเต็มเลยวันเนี้ย
ก็วันนี้วันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบรรยากาศที่เดือนแห่งความรัก ซึ่งซึ่งเอาจริง ๆ เดี๋ยว
อะไร
ยังไง
ฮะไม่ใช่อะไรเออรู้สึกว่าเราเราวันที่สิบสี่อ่ะผมแบบว่าเป็น feel แบบว่าผมอยู่นู่นไง
อยู่ไหน
ได้เขาอยู่เขาอยู่เกาหล
อยู่ไหนอยู่นู่น
อยู่เกาหลี
ี ไปทำงาน
ใช่ไปทำงาน
บินไปเนี่ย
ไปคนเดียว
เราบินตามไหมคะ
ใช่
ผมก็ทำงานเหมือนกัน
ตาม
แต่ผมมาทำงานแบบว่าตอนวันที่สามคืน
ใช่ก็เลย
อ๋อ
ก็อยู่คนเดียวครับเกิดเลยต้องอยู่กับพี่เบิร์ด
เอา
อุ้ย
รู้ได้ไงว่าจะอยู่คนเดียว
เอ๊
ไม่วันนี้ก็เลยมาเหมือนมัน feel แบบว่าเรามาแบบ pre วาเลนไทน์ก่อนให้กับแฟนคลับ
อ๋
อ่
ใช
อ
า
่
หรือเรา
ให้แฟนคลับ
ต้องคงผู้ฉลองก่อนไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะครับ
อุ้ย
อันนี้คือบอกเขา
แหมถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมผมงอนนะครับ
เอ๊
ถ้าย้อนกลับไป สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้ไม่มีผมเลย
อ่าอยู่ด้วยกัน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 
เออ เอาละผมจะงอนและงอนแบบจริงจังด้วยเออ
อ๋อ
เสียใจอ่ะ
ว่า
เออ
อ่ะ
เอาใหม่
ง้อไงคะง้อไง
จริงๆอ่ะสิบสี่มีงานเข้ามาผมไม่รับนะ
เออ
เออ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไร
อ่าติดงานเหมือนกันครับ
นี่ไงมันมีงานอื่นแล้ว
<laughs>
เอาใหม่ว่าสรุปได้อยู่คนเดียวไหมวาเลนไทน์ปีเนี้ย
ผมไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าเบื้องต้นก็เอ่อเตรียมแมวเอาไว้ครับ แล้วก็เตรียมอาหารไว้สำหรับคนเดียว
ว่า
เตรียมอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าจะทำให้ตัวเองเหงา
นี่พี่บอยถกลเกียรติเขาสอนครับ ว่าว่าอย่า
อย่าไปพูดอย่างนั้น
อ๋อ
อายเขา
ก็อย่าเลยฮะ
สงสารพี่บอยเขา
อ๋อโอเค ครับก็รอดูครับรอดูครับ
แต่น้องไม่หยุดไม่ใช่มาไปเซอร์ไพรส์เขานะเราอะ
เออ
ผมเนี่ยนะครับ
บินตามไป
โอ
ไม่น่าทันครับ
้
บินไปน้องน่าจะบินกลับมาพอดีเออ
<laughs> อ๋อมันต้องวิดีโอคอลไหมอะ
เออ
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเขามีกำลังใจเออแต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไปทำงานต่างประเทศคนเดียว
โอ้ย เออ
อ่า
ไปแฟชั่น
จะ
เออ
โชว์
เหงาไหมคะจะเหงาไหม
จะเหงาไหมโอ้โหเหงาอยู่แล้วครับ ต้องมีคนบอกว่าซื้อตั๋วมาด้วยหรือเปล่า
ว้ายเอา
โอ้ย
มีแน่นอน
ล่ะ
เพราะเห็นแฟนคลับหลายๆท่านซื้อตั๋วตามไปแล้ว
เออเพราะว่ามันเป็น feel แบบว่าเวลาเราไปต่างประเทศไป fan meet อะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่า
ก็จะมีแบบมีทีมงานไปด้วยมีพี่ต้าห์อู๋ไปด้วยแต่พอรอบนี้ไปแบบเขาแบบทีมงานไปน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆก็
เออ
อ่า
ก็เหงาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ไหนลองบอก ออฟรถถ้ามี
มันเหงาขนาดไหนเธอต้าอู่มันไม่แบบเปลี่ยนใจตามไป
เออถ้ามีพี่ต้าอู่ที่นู่นมันจะเป็นยังไงบ้าง
เอ อเผื่อเขาบินตามไปวันที่สิบห้า
เออในรูปแบบ
ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นนะฮะก็เหมือนแบบไปออนเซ็นด้วยกันอะไรอย่างงี้
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลงั้น cancel งานสิบสามเลย
เฮ้ย กล้ากล้าจริงหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าที่
ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น
ที่ ที่เกาหลีเขาบอกว่าตอนนี้มีหิมะตกด้วย
ออนเซ็นเป็นยังไงครับ
อ๋อใช
เออ่ใช่
อ่าผมไม่เคยเอาจริงๆผมจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแสดงว่าเขาจะไม่ได้ไปดู
เออ
First Snow คนเดียว
เออฮะ
อ่า
ไม่ไม่ใช่ first snow แล้วป่ะ
First Snow ของ you ไง
ออฟออฟ first snow ของผมใช่ใช่ใช่
อ๋อ
first snow ของผมคือผมแบบไม่เคยเห็นหิมะจริงๆมาก่อนอะเคยไปแต่แบบ feel แบบสวนสนุกแล้วเราเข้าไปแบบไปบ้านหิมะแล้วเรา
อ่า
แบบ
อาดี
Dream World
เอออะไรอย่างงี้
เวิลด์
อ่ะเมื่อกี้
สรุปอยากให้พี่หูไปด้วย
ใช่อยากไปเห็น
อุ้ย
moment ครั้งแรกด้วยกัน
โอ้
ออนเขาสิออนเขาสิออนเขาสิ
ยเบะเขาเบะ
ไม่เป็นไรคือเขาทำงานกันทุกวันขนาดนี้เงินเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน
เอางี้ นู่นนู่น
เออ
คือตั๋วไปเกาหลีบิน first class นี่คือธรรมดา
สบายสบายเนาะ
คือขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะไม่มีเพราะ
เออ
ขน
ไม่มีผลแล้ว
เพราะว่าเลเซอร์ไปหมดแล้ว
เฮ้ย
คนไม่ค่อยไม่รู้ผมเลเซอร์ไปหมดแล้ว
แรงมาก
อันนี้ก็เรื่องจริง
เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงครับถ้าขึ้นใหม่มายากมากเพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะฮะมาได้ที่นี่เลย
เออ
เอาเมื่อกี้ที่เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไปออนเซ็นกันมาสองคน
เออ
ครับ
เป็นยังไงครับบรรยากาศ
ออน
มันยัง
ไม่
เซ็น
ไงนะ
แต่ว่ามัน คือมันเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่า
ต้องถาม
ว่า
มันมันมันมีคนอื่นมันเลยรู้สึกแบบ
คุณชวนดีกว่า
อ๋อมันไม่ใช่แบบไพรเวท
ใช่
อ๋อเห
อ๋อ
แต่
เออ
รอ
ว่าแต่ว่าคนมันน้อยมาก เพราะว่าเราไปอยู่ที่นอกเมืองโยโกฮา
คนน้อยมาก
อ่า
ม่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันได้บรรยากาศมันดีมาก
แล้วมันเขินกันเองไหม
มันไม่เขินอยู่เพราะเขินคนอื่นมากกว่า
ไม่เกินคนอื่นมากกว่า
มันวาวไหมคะวาวไหม
ว้าวมัน
แบบไปออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยวาว
ว้าวอะไร
พี่
บรรยากาศ
ผมว่าคนอื่นเขา
เขาแกล้ง
มัน
ว้าวผมมากกว่าฮะ
เอ๊ะ
โอ้
มันเป็นยังไงครับเราเป็นยังไงเราเป็นยังไง
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นเขาพูดไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเขาให้คนอื่นเขาพูด
เขาพูดไม่ได้เขาเป็นคนญี่ปุ่น
ออฟโรดรีวิวหน่อย
เออ
บรรยากาศมันเป็นยังไง
คือ
ในการออ
บรรยากาศ
ขายของนี่เรื่องขายของนี่อย่าให้พูดนะอย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด
นเซ็น
อ่ะเมื่อกี้บอกว่า
พี่ผมจะบอกความแสบของเขา
เออ
คือเราไปไปแบบไปแช่บ่อน้ำร้อนใช่ไหมมันจะอุณหภูมิแบบมันจะค่อนข้างแบบร้อนๆอุ่น
ยังไง
พูดเยอะ
ๆเขาแกล้งเขาแกล้งผมเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาเขาตั้งเขาตักน้ำแล้วก็แบบราดน้ำเย็นมา
มันยังไงครับเออ
ใช้ลาน้ำเย็น
ที่ฝั่งผม
อ่า
แกล้งคืออากาศมันหนาวมาก
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่า <laughs> พวกผมมาเสียงดังมากไปถึงว่าไปแล้วแบบอาย
คนอื่นคนอื่นเขานั่งกันนิ่ง
คนอื่นเขา มันเป็นบรรยากาศที่เงียบมากแต่มีเสียงแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
เสียงแปลกๆเนาะหัวล้อเสียงหัวล้อ
แบบ เสียงผมแบบว่าเสียงดังมากใช่ แล้วก็รู้สึกว่า คือ
อ่า
มันเป็นบรรยากาศที่จั๊กจี้นิดนึง
เออ
ใช่อะ
ๆแต่ผมประทับประทับใจเขาอย่างหนึ่งนะ
เออ
คือตอนไปนวดคือเขาบอกแล้วว่าแบบนวดได้แค่คนเดียวเพราะเราอะต้องมีไปทานข้าวต่อ
อืม
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขายอมแบบเขาไปเข้าไปนวดแล้วผมก็แบบเออไม่จะไม่รู้จะทำอะไรเขาก็แบบมามาเดี๋ยวพี่ให้เราไปนวดเพราะว่าผมบ่นว่าผมปวดหลัง
เขาเหงาไง ส่วนผมไปนอนห้องหิน
<laughs> ส่วนเขาไปนอนห้องอีก
ปวดคอมาก
อีกอันหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไปนอนห้องหิน
ห้องหิน
มันเป็นห้องหินเขาเรียกว่าห้องหินส
เออ
อ่า
ปาหิน
อืม
ครับ
ไอตอนแรกเราก็คิดว่าเราก็เป็นห่วงเขานะแบบว่าเราไปนวดคนเดียวแล้วเขาจะอยู่คนเดียวยังไงอ๋อไม่ใช่เขาไปที่ที่สบายกว่า
เออ
เอ
แต่ไม่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่หมายถึงว่ามันเป็นความประทับใจตรงนี้ว่าเขาเสียสละให้ให้ผมได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ปวดคอมาก ปวดคอมาก แต่เขาอยากทำอะไรเขาอยากไปวิ่งก็ไปด้วยช่วงนั้นขนาดป่วยแล้วเนี่ย
โอ้ย
อืม
เออ
ทุ่มสุดตัว
ภาพรวมก็ฟินนะเนาะออนเซ็น
มันก็มันก็ฟินครับมันสบาย
ฟิน
สบายสบายพี่ถือว่าไปพักผ่อน
ตัว สบายตัวใช่
แต่เราไม่เขินกันเลยเหรอเพราะวิ่งต้องแบบ กี่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวภรรยาโสดเลยซิงอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะพี่โอ้โห รู้จักกันมาสี่ปีแล้วนะสี่ปี
เออ
เออ
กว่านี่ก็คือ
ก็แสดงว่าทุกซอกทุกมุมเห็นหมดแล้ว
เอามันจะเขินตอนหน้าคนอื่นมากกว่า
เอ
เอาเห
เอ
ใช่
รอ
อ
อ
มันแบบมัน
เออ
ถามว่ามันจะเขินไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนความเขินครับ
เออ
เออ
เราเปลี่ยนแค่มุมมอง
ให้เป็น
เป็นความขิงเหรอคะ
เป็นอะไรอ่ะมีความขิงเหรอ
เป็นความขิง
ขิง
เราจะรู้สึกเปลี่ยนไปทันที
เออแล้ว
คือเราเราไม่
แล้วขิงเขายังไงขิงเขายังไง
ก็ไม่เห็นขิงเขานะวันนั้นอะ
ขิงยังไงเรามีอะไรให้ขิง
มีมีอาทิเช่นไหม
ไม่เรา
เรามีอะไรขิง
อาทิเช่น
เรา
เขา
เออ
hello I'm from Thailand
เออ
ประมาณนึงครับ
แล้วของออกรถแล้วคะ
เออ
ครับ
เอามาขิงมีมีอะไร
ไงคะ
ไม่ให้ให้เขาขิงมีคนเดียวฮะ
ขิงไหม สรุปอะไรดีสุดของน้องเซนอ่ะ
ครับผมว่าอ่ะผมให้ตอน
เออ
ตอนแช่บ่ออะ
บอบอ
เออ
แต่ว่ามันจะฟินกว่านี้ถ้าสมมติเราได้ไปบ่อแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ
บอเราต้องเย็น ธรรมชาติจริงๆอยากไปเนาะท่ามกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นแบบวิว จริงถ้ามีเวลา
ไว้ปีหน้าปีหน้า
คือรอบหน้านะต้องต้องนัดคิวแล้วรอบหน้า
มีเวลาไป
รอบนี้แหละ
ใช่เพราะว่าไปญี่ปุ่นผมก็ชอบฉ่ำมากเหมือนกัน
โอ้แต่เขาช็อปเยอะมาก
อืม
ชอบมาก
ต่างกับผมเลยรอบนี้ไปญี่ปุ่นไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่ได้ใช้เงินเลยเพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไร
อืมเพราะเขาไปซื้อมาหลายประเทศแล้วไง
แล้วซื้ออะไรให้เขา
เออ
เออผมเป็นประเทศแรกที่ไปซื้อ
แล้วซื้ออะไรให้เขาไหมอ่ะ
ซื้อ ซื้อไปแล้ววันเกิดเขา
เออ
อ๋อ
ใส่มาอวดหรือยัง
วันเกิดให้
ยังยัง
เออวันเกิดให้อะไรให้อะไรวันเกิดให้
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปลงดีกว่า
เออสรุปเออสรุปให้อะไรอ่ะสรุปให้
เอาเหรอเหรอ
สร้อยสร้อยเล็กน้อยน่า
อะไรนะเอาไป
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอะคะ
รักน่ารัก ใช่ครับ
ทำไมถึงซื้อ
เจ็ดหลักแล้วครับ
เจ็ดหลักเลยเหรอ
ไม่หลักครับ นับหลักทศนับหลักทศนิยมไปสามหลักไม่เจ็ดหลัก
<laughs>
ทำไมถึงเลือกซื้อสร้อยอ่ะ
หกหลัก เออ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากซื้อสร้อยให้เขา
คือผมรู้สึกว่าจริงๆซื้อแล้วอยากให้ใส่ได้บ่อยๆพวกอ
เออ
c เซสซอรี่มันอยู่กับเขาแล้วมันอยู่ได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพวกสร้อยพวกอะไรมันถ้าเสื้อมันซื้อแล้วครั้งนึงมันก็จบหรือว่าแบบของใช้อะไรอย่างเงี้ยพวก
เออ
อืม
สิ่งที่มันซื้อแล้วใช้ได้บ่อยๆแล้วเป็นมูลค่าเพิ่มไปนานๆผมรู้สึกว่าซื้อเขาเก็บไว้เขาเป็นคนแบบ
แล้วสร้อยมันพิเศษยังไงบ้าง
สร้อยอะไรคะทองคำมูลค่าเพิ่ม
เป็นสร้อยทองหรือเปล่าคะทองครึ่ง
สร้อยทองไหม
มูลค่า
เป็น
เออ
เพิ่มทอง
สร้อยทองตีโป่งครับ
สิบบาทเนาะ
เอาเอาดีๆเอาดีๆ
บาทเดียวฮะ ไม่ถึงบาทด้วย
เออเอาดีๆ
เออ
ก็สร้อยก็สร้อยอ
เป็นสร้อยอะไร
c เซสซอรี่น่ารักน่ารัก
เป็นเป็นเป็นคู่กันหรือว่าคนเดียว
ผมมีผมมีเป็นข้อมือ
นี่ไงเอ
อ๋อ
อ่ะเป็นไงครับชิ้นนี้เราปลื้มไหมครับชิ้นนี้
อ โอ้ยจริงๆชิ้นไหนก็ปลื้มครับ
เออ เออ
ชอบยิ้ม
อยู่แล้ว
เออ
มัน คืออะไรที่เขาซื้อให้แล้วมันมันก็คิดว่าเขาคิดมาดีแล้วเพราะเขาก็เป็นเจ้าพ่อแห่ง
เออ
accessory
อ่
เออ
นี่ถ้าจะเห็นนะติดตามในแบบ
า
ไอ จี เขาในแบบในโซเชียลมีเดียเขาอะเขาเป็นคนที่อินกับการซื้อเครื่องประดับ
อ่า
อ่าดูแต่ละอย่างไม่ซ้ำ ผมมีตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมยังมีแค่อย่างเดียวเองแค่เรือนเดียว
เออ
อืม
เขามีแบบโอ้โหประดับนู่นนี่นั่น
เต็มตัว
ของแฟนคลับทั้งนั้นแหละ
ตั้งเท่าไหร่ โอ้โห
พี่ไม่ไม่อะไรจะเป็นอะไรกับพวกนี้อยู่แล้ว
นี่แต่
แล้ววันเกิดเราให้สร้อยวาเลนไทน์นี้ให้อะไร
ไม่อยู่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่อยู่
ไม่มีไม่มีแบบให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
เลย
ก็บินไปหาสด
อะไรนะครับ
ให้ก่อนหรือว่าย้อนหลัง
จริงๆคิดไปแล้ว
เอ้ยเจ็ดหลัก
เออ
ไม่
เฮ้ย
มันมัน
อีกสักเส้น
ไม่แต่ว่าผมเป็นคนแบบนี้นะ ผมเป็นคนแบบไม่เอาไม่เอาเงินผมอะ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าจะทำอะไรแบบ มัน experience มันดีกว่า
อืมประสบการณ์ครับ
มัน มันเลยตรงกับในสิบสองราศีป่ะที่บอกว่าได้แฟนรวยเวอร์ราศี
ๆหมายถึงราศีใคร
อืม
โอ้ยพี่ดูรายการด้วยนะเนี่ย
ออฟโรดเออต้าห์อู๋เออ
อุ้ยเขินติดตาม
เขาบอก
เออ
ราศีใดแต่ไม่ใช่ราศีเรา
จะได้แฟนรวย อ้าว
ราศีอ้าวสรุปไม่ใช่
เออ
ของของของคนอื่นใช่
ราศี
ของคนอื่น
ไอ้นี้พี่พี่อ๋องพี่อ๋อง
ของคนอื่นพี่อ่องได้ไป
เออ แต่เขามองว่าแบบเรารวยไงรวย
พี่อ๋องได้ไป
เออ
เวอร์
ผมนะครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
พูดถึงการทำงานเยอะ แต่ว่าเช่นเดียวกันผมก็ดูแลคนเยอะดูแลคนเฒ่าคนแก่อาม่าอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
นี่เพิ่งทำบ้านเสร็จย้ายบ้านไปทำ
ถูกต้อง อืม
ทำให้หม่าม้าหม่าม้าเลิกเล่นงิ้วแล้ว
อืม
ใครอยากเล่นงิ้วหรือสนใจอะไรรายการช่องไหนนะหม่าม้าผม
อ่า
ขายของให้
อันนี้อันนี้ขายงานเพิ่ม
ไปเรียนไปเรียนไปเรียนกับหมา
ขายงานเพิ่มให้หม่าม้าด้วย
ขายของให้มา
ใช
เออ
มาแล้วอะ
แล้วหม่าม้าตล่กมากขยันทำงาน
เออ
ไม่มีโรคอะไรเลยความดันไม่มีหกสิบห้าแล้ว
เออ
หักหักเปอร์เซ็นต์มามาหรือเปล่า
ประกันเขาหักอยู่แล้วครับ ทำบ้านไปทำบ้านไปห้าแสนเนี่ยบอกว่าหม่าม้าหักเงินมาคืนผมนะ
เออ
ไม่ได้ให้นะ
คือกำลังจะบอกว่าจ้างเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้กลับมาแบบร้อยเท่าพันเท่า
โอ
เออ
แต่
้
การทำบุญที่ดีที่สุดคือให้พ่อกับแม่นี่แหละ
ใช่ให้อยู่แล้วแต่เอาคืน
อันนี้คือล่าสุดคือ
เหมือน
ล่าสุดคือทำบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อื
อ๋อ
ม
เพราะว่าแบบว่าคือพอคนเกษียณแล้วอะครับ สิ่งที่เขาอยากทำคือเขาไม่ได้อยากได้เงินเฉยๆอะเขาคงอยากมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมมีอะไรทำ community
เราเลยรู้สึกว่าแกล้งเป็นภาระให้เขาหน่อยดีกว่าอุ้ยเป็นหนี้อะหมาม่าทำงานหาเงินให้ลูกหน่อย
โอ้
เอออ่า
ก็คือแกล้งอยู่นะตอนนี้
แกล้ง
แกล้งอยู่
อ้าวอย่างนี้มาม่าก็รู้แล้วสิ
ใช่
เอาเอาเออใช่นี่ไงมาม่าดูอยู่อ่ะจบแล้ว
มามารู้แล้วนะ
มามารู้ละ
เราไปหลอกแม่เราเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไป
ไม่หรอก
เข้าไปบอกอย่างอื่น
อืม
โอเค
ขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ